อะไรไปคะครูครีมทำไมทำหน้าเครียดอย่างนั้นล่ะ
ก็พรุ่งนี้ค่าว่างสิคะคุณนนท์แต่เรายังหากิจกรรมดีๆให้เรียนไม่ได้เลยค่ะ
เรามีบางอย่างที่จะแนะนำครูครีมค่ะ
อะไรเหรอคะคุณนนท์
มันคือกิจกรรมนันทนาการครูครีมสนใจไหมคะ
สนใจค่ะ
ถ้างั้นเราไปทำความรู้จักกับกิจกรรมนันทนาการกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวพวกเราจะพาไปรู้จักกับกิจกรรมนันทนาการกันค่ะ หัวข้อแรกนะคะ คือ จุดมุ่งหมายหลักที่สำคัญของกิจกรรมนันทนาการค่ะ 1. เพื่อพัฒนาอารมณ์ค่ะ โดยกิจกรรมนันทนาการเป็นกระบวนการเสริมสร้าง และพัฒนาอารมณ์ของบุคคล และชุมชน โดยอาศัยกิจกรรมต่างๆ เป็นสื่อกลางในช่วงเวลาว่างหรือเวลาอิสระค่ะ 2. เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ใหม่ กิจกรรมนันทนาการนะคะ ช่วยสร้างประสบการณ์ใหม่ให้แก่ผู้ร่วมกิจกรรม เพราะกิจกรรมมีความหลากหลาย 3. เพื่อเพิ่มพูนประสบการณ์ กิจกรรมสร้างเสริมประสบการณ์ หรือกิจกรรมบางอย่างที่เคยเข้าร่วมมาแล้ว แต่ผู้เข้าร่วมอยากสร้างความประทับใจ ก็จะเป็นการเพิ่มพูนประสบการณ์ได้เช่นกัน 4. เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วม กิจกรรมนันทนาการจะส่งเสริมการมีส่วนร่วมของบุคคลและชุมชน ส่งเสริมการทำงานร่วมกันเป็นทีม เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม รู้จักสิทธิและหน้าที่
และต่อมานะคะ ก็จะเป็นประเภทของกิจกรรมนันทนาการค่ะ จะมีอยู่ด้วยกัน 8 อย่างคือ 1. กิจกรรมกีฬา เช่น ฟุตบอล 2. งานอดิเรก เช่น การปลูกดอกไม้ 3. การละเล่น เช่น วิ่งสามขา 4. กิจกรรมนอกเมือง เช่น การอยู่ค่ายพักแรม 5. การเล่นดนตรี ละคร ฟ้อนรำ เช่น การร้องเพลง 6. งานศิลปหัตถกรรม เช่น การเขียนภาพระบายสี 7. การอ่าน เขียน พูด เช่น การเล่านิทาน อ่านหนังสือ และ 8. งานสังคม เช่น กิจกรรมอาสาสมัคร ผู้บำเพ็ญประโยชน์ค่ะ
ค่ะ ทั้งหมดนี้คือกิจกรรมนันทนาการนะคะ การนำไปใช้ผู้สอนควรคำนึงถึงสภาพแวดล้อมบริบทของโรงเรียนรวมไปถึงเนื้อหาสาระวิชาค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันตัวแทนนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีคณะครุศาสตร์สาขาวิชาการประถมศึกษา ขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ